รายงานผลการดำเนินโครงการปฐมนิเทศและประชุมวางแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภาคเรียนที่ สอง หน่วยบริการแกดำ วันอังคารที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ที่ตั้งหน่วยบริการแกดำ อาคารสำนักงานประถมศึกษา หลังเดิม หมู่ สอง ตำบลแกดำ อำเภอแกดำ จังหวัดมหาสารคาม โดยมีท่านผู้อำนวยการบุรินทร์ สารีคำ ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดมหาสารคาม ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิด นายทศพล มั่นศักดิ์ หัวหน้าหน่วยบริการแกดำ กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ในการจัดโครงการในครั้งนี้ และวัตถุประสงค์ในการจัดโครงการเพื่อปฐมนิเทศและการประชุมวางแผน การจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล สร้างความเข้าใจร่วมกัน และให้ผู้ปกครองนักเรียนได้มีส่วนร่วมในกระบวนการเตรียมความพร้อม การให้บริการฟื้นฟู การให้บริการช่วยเหลือระยะแรกเริ่ม การวางแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล และเพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างครอบครัวนักเรียนและคณะครูหน่วยบริการแกดำ และได้รับความร่วมมือจากนางชุดารัตน์ มากพูน พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ สำนักงานสาธารณสุขอำเภอแกดำ ที่ให้คำแนะนำการดูแลสุขภาพและตรวจสุขภาพนักเรียนหน่วยบริการแกดำ หน่วยบริการแกดำได้นำเสนอผลพัฒนาผู้เรียน ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้กับผู้ปกครองนักเรียน และแจ้งบริบทการทำงานการให้บริการ บทบาทหน้าที่ของคณะครูหน่วยบริการแกดำ และแผนการดำเนินงานในภาคเรียนที่ สอง และได้แนะนำบุคลากร การแบ่งห้องเรียน ครูประจำห้องเรียนในหน่วยบริการแกดำ และได้พบปะพูดคุยแลกเปลี่ยนระหว่างครูประจำชั้นและผู้ปกครองนักเรียน หน่วยบริการแกดำ ขอขอบคุณผู้ปกครองนักเรียนทุกท่าน และท่านผู้อำนวยการ พร้อมทั้งกลุ่มบริหารงานวิชาการที่สนับสนุนและให้ความร่วมมือ ทำให้โครงการปฐมนิเทศในวันนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี หน่วยบริการแกดำขอขอบคุณค่ะ